ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะมีคุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดอันนี้เป็นข่าวไปวันสองวันแล้วอยากจะฉีดวัคซีนแต่ว่าด้วยที่คุณยายเนี่ยอยู่บ้านก็ไม่มีเลขที่ปลูกสร้างในที่สาธารณะ
อืม
อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองหนองบัวลำพูฐานะก็ยากจนไม่มีบัตรประชาชน
อืม
ไม่มีอาชีพกลายเป็นหลุดสำรวจไปเลยนะคะ
อืม โอ้ตกเยอะเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยเงินเดือนผู้สูงอายุก็ไม่ได้อีกนะ
อืม ไม่ได้ไม่มีสวัสดิการใดๆเลยก็อาศัยว่ารับจ้างไปวันๆนะคะ
โอ้ ครับ
แล้วดูสภาพบ้านของคุณยาย
อืม
เออคือสาเหตุก็คือมาจากว่าคุณยายเนี่ยย้ายย้ายที่ย้ายไปย้ายมาติดตามสามีสามีตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวที่มาที่ไปของคุณยายมาจากไหนก็เลยตามกันไม่ติดจนกระทั่งอายุเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละค่ะ
อืม
ล่าสุดนะคะทางรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณอนุกูลปีดแก้วนะคะก็ได้ติดตามข่าวเรื่องนี้ และก็ได้ประสานไปที่นายแพทย์สสจจังหวัดหนองบัวลำพู ให้ไปฉีดวัคซีนให้คุณยายหรือบุคคลใดก็ตามนะคะที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ
อืม อืม
เอออันเนี้ยคือเขาเข้าเกณฑ์หมดนะอายุก็เยอะนะคะ
อืม
ส่วนเรื่องหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะคะทางพัฒนาสังคมหนองบัวลำพูก็จะประสานให้ผู้ที่ประสบปัญหาบัตรประชาชนไม่มีเนี่ยจะสามารถเข้าถึงสิทธิ์และก็สวัสดิการของรัฐได้เพราะว่าทางกระทรวงพมเขาเขามีเงินสงเคราะห์นะประมาณ สามพัน บาทนะคะก็สามารถยื่นเรื่องได้นะคะใครที่เจอปัญหาแบบคุณยาย
คือจะพยายามให้เข้าถึงสิทธิ์
ใช่
แต่ถ้าจะแก้ไขปัญหาให้จบจริงๆคือต้องหาวิธีการให้คุณยายเนี่ยมีบัตรประชาชนกับเขาก่อน
อืม
จะทำได้ไหม
จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้
ก็ก็ต้องก็ต้องปรึกษาทางกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมเพราะว่าพัฒนาสังคมเขาก็ดูทางด้านของสวัสดิการ
ค่ะ ค่ะเพราะคุณยายไม่มีหลักฐานอะไรเลยคุณกำภู ไม่มีอะไรติดมาเลย
เพราะว่าเพราะว่าสวัสดิการบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่กระทรวงพัฒนาสังคมอย่างเดียวถูกไหม
อืม อืม
อ่าอย่างเงินผู้สูงอายุอย่างเงี้ย
อยู่
เขาจ่ายผ่านอบต.นะ
อ๋อ
งบผ่านกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
เออ
มหาดไทยก็ต้องทำให้ถูกต้องมาแล้วก็
มันก็ต้องมีบัตรประชาชนนะจะทำยังไงให้คุณยายมีได้
อืม ค่ะค่ะ
ผมว่าคนที่ตกอยู่ในสถานะแบบคุณยายเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยเยอะนะ
เยอะไหม
เยอะ
คือ
ไม่มีบัตรประชาชนเนี่ย
ดิฉันรู้จักช่างก่อสร้างคนหนึ่ง อายุไม่เยอะด้วยนะ
อ่า
ด้วยความที่เป็นช่างก่อสร้างแล้วมีไซต์งานที่ไหนก็ไป
อืม
ไปจากที่นี่เสร็จไปอีกไซต์ต่อไปเรื่อยจนลืมไปเลยว่าเอ้า บัตรเบิดขาดหายไปหมดเลยคือเหมือนกับกลายเป็นคนไม่มีบัตรไม่มีสวัสดิการ มี
เห็นไหม
เออนึกขึ้นได้มีค่ะคนรู้จัก
เพราะฉะนั้นอาจจะฝากทางทะเบียนราษฎร์นะครับหรือว่า ทางกระทรวงมหาดไทยนะ อาจจะทำเป็นแบบประกาศเลยประกาศประชาชนคนใดที่ยังไม่มีบัตรประชาชน
อืม อื
เออ
ม
ให้ให้อะไรก็แล้วแต่ให้ไปพิสูจน์อะ
อืม หามีบุคคลมายืนยันนะ
พิสูจน์ว่าเป็นคนไทยนะไอ้นู่นไอ้นี่ก็ว่าไปใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้ามันหาหลักฐานอย่างอื่นไม่ได้อะนะครับ
ค่ะเจาะเลือดเลยไหม
ก็แล้วแต่จะทำอะไรก็ทำเอาเป็นว่าให้เขาได้มีบัตรประชาชนเหมือนคนอื่นนะ
เออค่ะอันนี้เป็นห่วงนะคุณกำภูอุ๊ยคุณนี่ลงสสได้นะเนี่ยเพราะว่าดูแบบเป็นห่วงเป็นใยชาวบ้านน่ะ
จะได้ใช่ไหม